นี่ เหรียญพระธาตุพนมพุทธศิลป์ ฉลองพระธาตุพนมทองคำ รุ่นมหาเศรษฐี 108 อันนี้เป็นเหรียญที่ทางโรงหล่อพระราม 5 เป็นองค์ลอยเนื้อเงิน ที่ทางโรงหล่อพระราม 5 โดยประธานจัดสร้างพระธาตุพนมองค์เงิน คือนายสันติชัย หัตถโยไทยได้จัดสร้างถวาย 108 เหรียญ พร้อมกับครอบครัวนะ เดี๋ยวให้ดูว่าเหรียญองค์ลอยเนื้อเงินนั้นมีความสวยคมประณีตยังไง อ๋อ นี่จะมีตราสัญลักษณ์พระราม 5 แล้วก็มีโค้ดกำกับอยู่ใต้ฐาน เห็นไหม คม มีอิฐลายประดับด้านซ้ายขวาทิศหน้า อิฐลายประดับซ้ายขวาทิศใต้ อิฐลายประดับซ้ายขวาทิศตะวันตก และอิฐลายประดับทิศเหนือ ซ้ายขวาทิศเหนือ ก็มีหน้าบันซุ้มประตู หน้าบันซุ้มประตู หน้าบันซุ้มประตู และหน้าบันซุ้มประตูทุกทิศ มีความคมประณีต สวยมากนะ ดู คมมากเลย อิฐลายประดับแต่ละด้าน เหมือนกับพระธาตุพนมองค์จริงทุกประการเลย เป็นเหรียญแจกนะ ไม่มีให้เช่าบูชาซื้อขาย สร้างแค่ 108 เหรียญ